มาที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่าไม่ให้เสียเวลา
เอาเรื่องละครเมื่อคืนก่อนได้ไหม
ทำไมแกอินใช่ไหม
เพราะว่าเราอินมากคือหลังจากที่เราได้ VDO คอลกับพี่ป๋อเมื่อวันไหนอะ เมื่อวาน
จัน
วันจันทร์นะต้องบอกว่า พี่ป๋อเขาเลวมากจริง
ฮะ
เลวมากจริง
ไม่ถึงพี่ป๋อ ณัฐวุฒิตัวจริงเหรอ
ไม่ พี่ป๋อตัวจริงสิในละครสิทำไมเลวขนาดนั้นนะ
ในละครสิ
คือดร.อดุลเนี่ยแหละฮะเป็นคนที่ร้ายกาจที่สุดแล้วฮะอย่างเมื่อคืนนี้เข้มข้นมาก
เห็นธาตุแท้ของศาสตราจารย์อดุลเลยไหมในเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะกี่ชาติสามชาติชาติไหนเนี่ยก็ชั่วทุกชาติว่าอย่างนั้นกันเลยเนี่ยฮะตั้งแต่เป็นท้าววารมาเป็นผีบุญรวมถึงมาเป็นศาสตราจารย์อดุลในชาติปัจจุบันเนี่ยก็ยังหลงแก่อำนาจไงทำเป็นคนเรียบร้อยคนดีอ่อนน้อมนะอยากเป็นแบบสุดท้ายเนี่ยก็ยังวนเวียนอยู่กับการอยากครอบครององค์กาลเทพไงใช่ไหมแก
อืม ใช่ฮะเขาอยากได้องค์กาลเทพมากซึ่งล่าสุดเนี่ยรู้ไหมคนที่จะสังเวยชีพสังเวยวิญญาณให้แก่องค์กาลเทพคนที่9คือใคร คนที่9คือสิตางก็คือหลานของดร.อดุลเนี่ยก็คือแต้วนี่แหละฮะคือเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กๆแล้วดร.อดุลน่ะคือแบบ เขาอยากได้องค์กาลเทพมากเขาบอกว่าคือเนี่ยแต้วเนี่ยคือวิญญาณดวงที่9ตอนนี้วางแผนจะฆ่าเมื่อคืนนี้คือฉีดยาแล้วอะ
ใช่
ฉีดยาแต้วแล้วเหมือนจะให้ตายเนี่ยดูช็อตเนี้ยคือแบบ ทำไมร้ายกาจขนาดนั้นน่ะ คือฉันดูแล้วฉัน
ก็อย่างที่พี่ป๋อบอกในวันจันทร์ไงว่าเนี่ยแกตั้งป้อมเตรียมรับแล้วนะสำหรับว่าถ้าแฟนละครจะเข้าไปด่าเนี่ยนะฮะล่าสุดเมื่อคืนนี้พอละครจบปุ๊บพี่ป๋อโพสต์ภาพเลยจ้าเป็นภาพหน้าตาของศาสตราจารย์อดุลทำหน้าแบบยิ้มยิ้มเหว่อๆอย่างเงี้ยนะอย่างที่เห็นในภาพที่เราจะเห็นนะฮะ
ไม่แบบ หน้าคนเลวอ่ะหน้าคนเลวอ่ะ
แล้วก็พร้อมกับแคปชั่นจุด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 ทิ้งเอาไว้ปล่อยให้แฟนๆเล่นกันเองนะครับซึ่งมีคนเข้าไปเนี่ยถามว่าชมไหมเปล่าด่า
ให้พิมพ์เอง
กันเยอะมาก
ฉันก็ทนไม่ได้เมื่อคืนฉันเข้าไปด่าทีหนึ่ง
นี่มีคนบอกว่าบางคนบอกว่านับจากนี้หนูคงมองพี่ดีไม่ได้จริงๆค่ะ บางคนบอกกลัวพี่ป๋อแทนเมียพี่แกเลยอะยิ้มได้เร็วจริงๆค่ะพี่อย่างนี้เหมือนลุงโพสไอจีพร้อมรับคำด่าเลยก็บอกแล้วไงว่าดุลคือคนที่สำเร็จวิชา อะไรนะ อาสนจักร
อาสนะจักร
นะฮะละครจบแล้วพีคในพีคมากค่ะคุณลุงอดุลนะหลายคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะมาก
เลวมากหลานทั้งคนยังทำได้ไงอาทิตย์หน้าตัวบอสออกลาย
นี่เขาบอกบางคนบอกว่าลุงเปลือกทุเรียนสักลูกไหมจิตใจทำด้วยอะไรฆ่าหลานตัวเองได้ลงคอ พี่ป๋อชอบนะอย่างเงี้ยเปลือกทุเรียนเนี่ยแกชอบนะเพราะว่าคนอินกับบทบาทของแกนี่แกชอบนะ
นี่ชอบคนนี้เขาบอกลุงปกติไม่เคยเม้นไอจีดาราเลยค่ะแต่ว่าครั้งนี้คือเล่นได้เลวมากขอหยาดอินละครค่ะ
นี่บางคนพิมพ์คำชัวร์มาก แกว่าพี่ป๋อนะสะดุ้งไหมเมื่อคืนน่ะ
ก็ไม่สะดุ้งหรอกเพราะเขารู้อยู่แล้วเขารับบทแต่ถ้าเราเป็นนักแสดงเราต้องดีใจมากเลยนะที่เราได้รับบทดีๆขนาดนี้คือบทมันดีมากอ่ะ
ดีใจ ใช่ แกบอกแล้วว่าที่พี่ปิ่นติดต่อไปบอกไม่ได้เป็นพระเอกนะป๋อแต่บทดีมากพอพี่ป๋อเห็นบทปุ๊บเล่นเลย นะฮะ
ไม่แต่เล่ห์บรรพกาลเนี่ยถือว่ามันเป็นเล่ห์กลจริงๆนะคือแบบโห
เล่จากบรรพกาลไงที่พี่ป๋อบอกวันนั้นไงตอนแรกก็ฟังว่าเอ๊ะเล่บรรพกาลมันมาจากอะไรอ๋อมันมาจากเล่กลของคนร้ายตั้งแต่สมัย3ชาติที่แล้วอดีตชาติพันปีอะ
คือ คือแบบละครอะไรอ่ะมีคนเลวทั้งหมด4คนอ่ะตอนเนี้ย4คนที่แบบอยากใช้แย่งชิงไอ้เนี่ย
เป็นที่มาที่ไป
เทพกาลเทพเนี่ยแหละฮะ
องค์กาลเทพ ก็รอติดตามกันวันจันทร์หน้านะฮะตอนสุดท้ายมาอินกันต่อว่าพี่ป๋อกับบทบาทของศาสตราจารย์อดุลเนี่ยจะเลวได้ถึงไหน
แล้วเขาเชื่อปักบุญถ้าสมมติปักบุญเขาเกลียดแต้วจริงๆแล้วปักบุญบอกว่าเนี่ยคนเนี้ย
คนที่เก้า ผมจัดการเรียบร้อยแล้ว
คือคนที่9เงี้ยก็จะไปฆ่าอย่างเงี้ยเหรอถ้าปักบุญบอกคนนี้เป็นคนที่9ก็ไปฆ่าอย่างเงี้ยเหรอเพื่อ
ก็เขาต้องเชื่อสิเพราะปักบุญสามารถระลึกชาติได้อะ
ถ้าปักบุญตอแหลโกหกอ่ะ
บอกพี่ป๋อต้องตายอย่างเงี้ยอดุลต้องตาย
เดี๋ยวก่อน
ได้ไหมพลิกเลยเรื่องพลิกเลยวันจันทร์
ฉันว่าปักบุญนี่แหละตายก่อนเลยอย่างนั้น
หรอ ไม่มีคนคุณสิงโตแฟนคลับประจำของเราบอกว่าพี่ป๋อบอกอย่าเอามาแต่เปลือกทุเรียนนะเอาเนื้อทุเรียนมาด้วย
อ่ะฮะ ใช่ ไม่เปลือกทุเรียนอะเอาเนื้อทุเรียนมาส่งให้เราแล้วเปลือกค่อยส่งไปให้พี่ป๋อได้ไหมแยกกัน
เหรอ แยกกัน
ฮะ
นะฮะก็รอติดตามความสนุกของตอนจบได้
เล่บรรพกาล
ใช่วันจันทร์หน้านะครับมาที่